แรง
ครับ
อุตรดิตถ์เดี๋ยวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดรกรสุขเกษมครับวันนี้เรา ทีมงานของท่านดรกรสุขเกษมโดย RD2551 นะครับในการมาติดตามงานนะครับน้องซี
ครับ
จากการที่เราดูแลเนี่ย ตั้งแต่ดูแลมาเนี่ยตรงนี้จะเจอสภาพที่เขาสาหัสที่สุดนะ
ครับ
ในเรื่องของปัจจัยหลายๆอย่างทั้งเรื่อง
อากาศด้วย
ดินอากาศด้วยแล้วด้วยอายุเขายังน้อย
ครับ ใช่
ประกอบกับ พี่มี่เจ้าของสวนเองเนี่ย
ครับ
ติดภารกิจหลายอย่างไม่ค่อยได้ดูแลได้มากเท่าไหร่แต่เรากำลังจะบอกว่า ต้นทุเรียนที่เขาสามารถที่จะผ่านช่วงฤดูที่อากาศที่ร้อนจัดมาได้เนี่ยแล้วก็มีการแตกยอดด้วยนะครับ
ครับ
นั่นก็คือ อิทธิพลของ RD2551
ใช่
ใช่ครับน้องซีได้มาบินโดรนที่นี่ไปบ้างแล้วอยู่แล้วนะก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่า
ครับ
ถ้าไม่มีการใช้โดรนเนี่ยแล้วจะไปถ่ายให้ดูว่าถ้าโดรนไม่บินไม่ได้ดูแลด้วย RD2551 เนี่ย
ครับ
เขาจะเป็นยังไงแต่เดี๋ยวนี้เรา ซีเชิญ พี่เจ้าของ ดูแลที่นี่พี่มี่
ครับ
เชิญหน่อยครับ
ขอเชิญพี่มี่
พี่มี่
ครับ
อ๋อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นี่ก็คือ พี่มี่นะครับเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้เป็นสวนผสมแต่ตอนนี้เราก็จะพูดถึงทุเรียนนะพี่มี่นะ
ครับ
เป็นไงครับอุปสรรคปัญหาที่เจอในเรื่องของสภาพอากาศร้อนนี่
อ๋อ อากาศร้อนมากครับ
ครับ
41 42ครับ
โอ้โห แต่ทุเรียนของพี่ก็ยังรอดอยู่ได้นะครับ
ครับ ก็ใช้ RD 251 ครับ
ใช้ RD251 มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เขาไม่ เจริญเต็มที่เท่าที่ควรไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่อง น้ำดินที่ว่าพี่มี่อาจจะมีภารกิจอื่นที่มาดูแลได้ไม่ทั่วถึง
ครับ
แต่ถ้าเป็นที่อื่นนี่ไม่รอดแล้วนะครับ
ครับ
ก็ เราก็มาติดตามนะครับแล้วก็เก็บภาพเพื่อที่จะทำการ พัฒนาการในการที่จะดูแลทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับ RD2551 เนี่ย เป็นสารที่มีประสิทธิภาพก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าใช้เขาอย่างไม่ต่อเนื่องเพียงพอไม่ว่าจะเกิดสาเหตุอะไรก็แล้วแต่อย่างพี่มี่เองก็มีปัญหาเรื่องเวลาที่มาดูแลภารกิจหลายอย่าง
ครับ ครับ
แต่เขาก็ยังสามารถทำให้ต้นไม้ยืนหยัดอยู่ได้ใช่ไหมน้องซีครับ
ครับ
ก็เดี๋ยว ทำการดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะติดตามผลดูเรื่อยๆว่านอกจากเขาจะไม่ตายแล้วเนี่ย นะครับนอกจากเขาจะไม่ตายแล้วเนี่ย เขาจะมีพัฒนาการที่ดียังไงนะครับ ก็ หลังจากนี้ไปเราก็จะทำการดูแล สวนของพี่มี่
ครับ
ให้ฟื้นฟูให้ได้เต็มที่
ครับ
ครับโดยมีน้องซีเป็น
นักบิน
นักบินนะครับประจำทีมงานของท่านดรกรสุขเกษมนะครับแล้วก็มี พี่ใหม่มีพี่วี มี ตีนะครับซึ่งเป็นทีมงานนะครับมีน้องอีฟนะครับแล้วก็มีหลายๆคนนะครับที่มาดูแลที่นี่นะครับไปหลังจากนี้เราไปทำการดูแลกันดีกว่านะพี่มีนะ
ครับ ครับ
ครับผมครับ ขั้นตอนการทำงานตรงนี้ของ ท่านทีมงานของดร.Gon Sukkasem นะครับ ที่เราจะเตรียมการนะครับใช้ การบินโดยอากาศยานนะครับบินโดรนในการใช้ผลิตภัณฑ์ RD2551 ในการดูแลนะครับสวนของพี่มี่นะครับที่ บ้านนารับแรงนะครับ ทองแสงขันอุตรดิตถ์นะครับ การที่เราจะใช้ RD2551 ในการดูแลเนี่ยแน่นอนครับมันต้องมีส่วนผสมกับน้ำ สัดส่วนในการผสมนะครับถ้าเป็นอัตราส่วนที่ใช้กับเป้หรือการฉีดรดราดทั่วไปก็คือตามข้างแพ็กเกจนะครับคือ5 ซีซีกับน้ำ20 ลิตรเอาวันนี้ผมมี น้องนักบินนะครับที่ทำการบินเดี๋ยวผมจะเชิญน้องเข้ามาพูดคุยในเรื่องของสัดส่วนการผสมนะครับกับโดรนซีเข้ามาหน่อยครับ
สวัสดีครับ
นี่คือน้องนักบินในทีมงานนะครับของเรานะครับดูแลโดยท่านประธานดร.Gon Sukkasem นะครับ ก็วันนี้เรามีการดูแล สวนผสมที่นี่แล้วก็มีนาที่เพิ่งปลูกใหม่ด้วยน้องซีจะทำการดูแลด้วยการใช้โดรน
ครับ โดรนฮะ ครับจะบินด้วยแผนอัตโนมัติครับ
แผนอัตโนมัติใช่
เราทำแผนไปแล้วครับพี่
อ๋อ
ครับ
ก็คือเพื่อลดระยะการทำงานแล้วก็ครอบคลุม
ใช่ ครับ
ตอนนี้สัดส่วนในการใช้กับโดรนเนี่ยมันแตกต่างกับสัดส่วนทั่วไปยังไง
โดรนจะใช้10 ลิตรต่อ RD 20 ซีซีครับ
อ๋อถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นน้ำ100 ซีซีก็ RD
ครับ
250 ถ้าเป็นน้ำ200 ลิตรอย่างทางนี้ RD ก็คือ500 ซีซี
500ครับ
สูตรผสมนี้ใช้สำหรับโดรนโดยเฉพาะ
โดรนเพราะว่าเป็นสูตรเข้มข้นครับพี่
สูตรเข้มข้นเพราะโดรนจะปล่อยเป็นละอองละเอียดจนกระทั่งกลายเป็นไอในอากาศจน
เป็นละอองละเอียดใช่ ครับ
ต้นไม้สามารถที่จะดูดเอาไปใช้งานได้
ครับ
เดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยวพี่จะให้น้องซี พาไปที่โดรนเพื่อจะไปดูการ
โดรนครับ
ทำงานว่าแล้วโดรนเรามีทำงานยังไงมีอุปกรณ์ยังไงร่วมบ้างนะครับ
ครับ
ครับผมไปตามครับตรงนี้เราอยู่ใน อุปกรณ์อากาศยานแล้วเนาะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้อุปกรณ์โดรนที่ใช้เนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรหลักๆบ้างครับ
หลักๆก็จะเป็นตัวโดรนนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีรีโมทพี่
อ๋อรีโมทตัวนี้ควบคุม
รีโมทแล้วก็ แบตนะครับ
แบตเตอรี่ อ๋อมีแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
อ๋อก็คือหลักๆมีอยู่3ส่วนนี้นอกนั้นก็จะเป็นอะไรรายละเอียดเข้าไป
ครับ
ครับ ตอนนี้หลังจากนี้เราก็จะบรร
มันเอาน้ำใส่
จุน้ำครับที่ผสมกับ
ครับ
RD2551 ตามสูตรของโดรนใส่ลงไปแล้วก็ทำการบินใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
แล้วเดี๋ยวบอกให้ท่านผู้ชมติดตามการทำงานของเราต่อเนาะ
ครับ
ครับ
ติดตามได้นะครับ
ขั้นตอนเทน้ำหนู
อ่ะอาดีอยู่ไหนพี่ แกะ
ไอ้นู้นนะถ่ายโดรนนะ น้องซีตอนนี้ก็คือเตรียม
เตรียมบินครับ
บินแล้วนะครับด้วยแผนอัตโนมัติที่น้องซีทำไว้
ใช่ ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวก็ ให้ท่านผู้ชมได้ดูการทำงานของทีมงานเรา
เดี๋ยวจะขึ้นแล้วนะครับ
โอเคครับ นี่ครับก็ เป็นการทำงานให้มีประสิทธิภาพ โดรนนะครับ ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากนะครับเมื่อทำงานคู่กับ RD2551 นอกจากแสดงผลให้ได้เวลาได้อย่างมากนะครับ และก็ครอบคลุมในพื้นที่ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่า ทางน้องซีนะครับได้บังคับอากาศยาน คือโดรน
1号水泵流量误差过大。
ในการที่ บินฉีดพ่น RD2551 ลงในแปลงนา ซึ่งตอนนี้ในแปลงนานี้มีเมล็ดพันธุ์อยู่แล้วใช่ไหมครับน้องซี
มีครับ ถ้ามีน้ำลงปุ๊บเมล็ดก็จะงอกออกมาเลย
นี่ครับจะได้เห็นว่า RD2551 นะครับถูกฉีดพ่นด้วยโดรนลงไปเต็มพื้นที่นะครับอย่างครอบคลุมนะครับ ประสิทธิภาพ RD2551 นะครับช่วยส่งเสริมฟื้นฟูนะครับให้พืช มีการเจริญเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพนะครับอย่างมีคุณภาพ เป็นในสำคัญนะครับ ข้าวแปลงนี้เองเนี่ยได้มีการฉีด RD2551 ไปแล้ว1ครั้งเก็บเกี่ยวไปแล้วได้ผลผลิต มากกว่าที่ เคยได้ในครั้งก่อนๆคือเจ้าของสวนเป็นผู้การันตีนะครับครั้งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ RD2551 จะแสดงผลให้เห็นว่านะครับ ประสิทธิภาพของ RD2551 เนี่ยจะทำให้ผลผลิต ข้าวเนี่ยได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกขนาดไหนเพราะคราวก่อนนู้นไม่ได้ดูแลตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ
1 号水泵流量误差过大。
คราวนี้ดูแลตั้งแต่เริ่มลงเมล็ดเลยนะครับ นานี้เป็นนาข้าวเหนียวใช่ไหมครับน้องซี
1 号水泵流量误差过大。
เป็นนาข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวเขี้ยวงู
<laughs>
ครับ พื้นที่ทั้งหมดนี้น้องซีใช้การบินประมาณกี่รอบครับ
อันนี้ สองรอบครับ
2 รอบนะครับ คือช่วงแรกนี่ก็น้องซีก็จะบินในส่วนของนาทั้งหมดเลย
ใช่
อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของส่วนผสม
ครับ
อ๋อก็จะเป็นการแบ่งงานไว้
จะแยกส่วนบินครับคือ
ก็เป็นการบริหารจัดการแผนอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าใครได้ติดตามดูคลิปนะครับที่น้องตีกำลังถ่ายทำอยู่จะเห็นได้ว่า RD ถูก ฉีดพ่นโปรยลงมาจนถึงพื้นดินทั่วนะครับ และ RD2551 เป็นสารที่เมื่อ มีน้ำเข้าไปหรือมีฝนตกแล้วเนี่ย จะไม่ทำให้เขา ประสิทธิภาพด้อยลงหรือสูญสลายแต่กลับมีผลเพิ่มเขาเรียกว่า เพิ่มสารที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับเป็นความสามารถพิเศษของ RD2551 ถ้าผู้ใดสนใจนะครับเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับของ มูลนิธิดร.Gon Sukkasem ได้นะครับ ว่า RD2551 เนี่ยคืออะไรนะครับ อย่างนาข้าวเนี่ยเราจะมีโอกาสดูแลได้ประมาณกี่ครั้งครับ
สาม 3 ถึง 4 ครั้ง
3-4 ครั้งนะครับก็ เรียกว่า จนกระทั่งเก็บเกี่ยว
ใช่ครับ
ประมาณอีก15วันเราก็จะหยุดพ่นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
คือมาอีกถึงอีก15วันเราจะเก็บเกี่ยวใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค ตรงนี้ต้องถามน้องซีนักบินเพราะว่ามีประสบการณ์การดูแลนะครับสวนไร่นาครับมาหลายที่ดูแลจนกระทั่งเก็บเกี่ยวนะครับถ้าใครได้ติดตามนะครับ YouTube ของช่อง ท่านดร.Gon Sukkasem หรือมูลนิธิท่านดร.กรเนี่ยจะ เห็นผลงานของเจ้าของสวนนะครับเจ้าของนาเจ้าของไร่เนี่ยมีรอยยิ้มมีความสุขนะครับกับผลผลิตหรือผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ อันนี้เราใกล้จะเสร็จแล้วยังครับน้องซี
ใช่แล้วครับเหลือเส้นเดียวครับพี่
อ๋อเราใกล้แล้วนี่ก็คือ ความจำเป็นนะครับในการที่เราจะต้องทำงานในลักษณะการใช้บินโดรน ประหยัดเวลาแล้วก็ครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับ
ถ้าใช้คนก็เกือบครึ่งวันแล้วพี่
การดำเนินการเสร็จสมบูรณ์
ครับ ท่านดร.
อยู่กับที่
กรก็เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับให้เกิดผลให้เร็วที่สุด และที่ท่านมั่นใจ คือมันเป็นไม่ใช่สารพิษนะเป็นสารปลอดภัย
Return to home, RTH.
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกค น ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี